ดราม่าอีกแล้วทุกคน มีข่าวดราม่าไม่เว้นแต่ละวัน ล่าสุดนะครับผมรายการทอล์กโชว์รายการหนึ่งของประเทศ Philippines นะครับ ถามคำถามแขกรับเชิญว่า เวทีอะไรที่แย่ที่สุดใน Philippines ซึ่งแขกรับเชิญเนี่ยตอบว่า Miss Grand และพิธีกรก็ถามว่า Philippines or International เขาก็บอกว่า Philippines แล้วเขาก็หัวเราะกัน <laughs> ตลกไหม เรื่องราวของคลิปนี้จะเป็นยังไง ไปดูคลิปกันเลยครับ
Pretty Kristine Hermosa. Worst pageant in the Philippines.
Huy!
<laughs> Sige na, fearless ito. <laughs> Hindi ka namin i-quote, promise. <laughs>
Wait. Wait. Uh, Miss Grand.
Ah,
<laughs> ตลกมากเลยดิ
ano, international o Philippines?
อืม ขำเป็น เป็นขำเป็นโจ๊กเลยดิ โลกเป็นขำเป็นสนุกสนานไปเลยดิ <laughs> จากที่เกิดกระแสนี้ขึ้นนะครับ ผมก็ทำให้อุ้มทวีพร Miss Grand Thailand หรือว่า Top ไฟว์ นะครับ ของ Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม นะเราเนี่ย ถึงขั้นต้องลง story แท็กบอสณวัฒน์เลยนะครับ บอกว่า it's not funny คือเอาจริงๆนะ โดยส่วนตัวต่อนะ ต่อมองว่าต่อให้จะพูดเป็นการประกวดในประเทศตัวเอง หรือเป็นการประกวด international หรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งสำคัญก็คือคิดว่าคำถามเนี่ย มันควรเอาไปถามแขกรับเชิญไหม ถามว่าการประกวดไหนที่แย่ที่สุดใน Philippines อะไรเงี้ย คิดว่ามันมันเป็นคำถามที่ควรเอาไปถามไหมเพราะรู้ว่าถ้าถามไปมันต้องเกิดกระแสดราม่าความขัดแย้งอะแล้วจะถามทำไม แล้วก็หัวเราะเฮฮา Philippines or international เป็นไร <laughs> ขำเลยดิ เป็นสนุก เป็นตลก เป็นมีความสุขเลยดิ ทุกคนคิดยังไงกับคลิปนี้ รายการนี้ คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยครับ